อาจารย์โคไม่น่าบล็อก เนี่ย ก็สวัสดี เรื่อยนะครับผม Bird Basic นะครับวันนี้ก็ มีพี่คนหนึ่งอยากบอกว่า อยากได้ลูกสัก ลูกเบสสักลูก <laughs> ได้ลูกนะครับก็ เอ้าไม่ติด ได้เห็นทีต้องเปลี่ยนเบสมั่งแล้ว เดี๋ยวสมาชิกเบื่อเบสตัวนี้แหละ ก็ ผมก็เลยแนะนำลูกของจาโคมา กับเพลงนี้นะครับอ่า คอมออนคอม นั่นครับคอมออนนะครับ ก็ ในเรื่องของเพลงพวกนี้ โหได้อะไรเยอะนะครับกับ มือเบสท่านนี้นะครับลองศึกษาดูนะครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ต้นฉบับไปให้ด้วยนะครับก็ ลูกก็จะเป็นลูกง่ายๆแต่แรก ถ้าตามเพลงมันจะเป็นอ่า เอ้ย ประมาณนี้แต่มันก็จะมีจุดหนึ่งที่เขาเรียกว่าเอากรุ๊ปมาใช้ในการเล่นของเราก็คือตรงที่อ่ะ อ่ะตรงนี้นะครับผมจะเลยมาแนะนำตรงนี้นะครับเวลาเล่นจริงก็จะเป็น อ่ะ ตึ๊ด อ่ะพอเสร็จปุ๊บก็จะง่ายๆ อ่า ช้าๆนะครับ ช่วงแรก ผมจะให้ให้ให้ฟังเป็นกลุ่มก่อน อ่าลองฝึกนี้ก่อน พอมาปุ๊บก็เป็น ตึ๊ด อ่าดูนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น part หนึ่ง part สองต่อกัน อ่าดูตาม tab นะครับผมผมเขียน tab ไว้ให้ในเพจผมนะครับ นะ ตึ๊ด อ่าเมื่อกี้ผมเล่น double ไปเพราะว่าทุกทีเนี่ยบางที ไม่อยากเล่นเนอะผมก็เลยใส่ไปเยอะหน่อยกัน อ่า อ่าเป็นการคล้ายๆกระตุก syncopation อ่า อ่า เห็นไหมครับ มันจะต่อกันก่อน อ่า part หนึ่ง part หนึ่งก่อน อ่า แล้วก็ต่อ แล้วก็จะมาเป็นอันที่สาม เป็นช่วงที่สาม เป็นโน้ต อ่า ห้องที่สอง นะ อันนี้จะยากหน่อย ดูมือขวานะครับ ตึ๊ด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 ฮะตึ๊ดตึ๊ดนี่ต่ออ่าตามแบบแท็บนะครับแล้วก็จะมีช่วงต่ออีกจังหวะหนึ่งก็คือจังหวะเป็นนะมันจะต่อกันเวลาบล็อกเขาต้องการให้บล็อกเป็นสาย A ใช่ป่ะก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้ก็เลื่อนเลื่อนมาหาโน้ตตัวต่อไปอ่ะลองดูนิ้วผมนะครับช้าๆเห็นไหมครับผมจะไม่ผมจะไม่ใช้นิ้วกลางผมถนัดผมถนัดนิ้วนี้เอาง่ายๆ <laughs> ผมถนัดตรงนี้แล้วกันอ่ะเพื่อนๆสมาชิกลองลองดูตรงนี้ตรงนี้นี้ก็ได้นะครับอ่าแต่ว่าถ้าเล่นกับเพลงก็จะอยู่ความเร็วประมาณร้อยร้อยสิบร้อยสิบนะครับแต่ถ้าฝึกก็ประมาณแปดสิบอะไรก่อนก็ได้นะครับเป็นลูกที่ใช้หากินได้เยอะนะ การลูกบล็อกลูกอะไรเนี่ยผมก็มาได้จากจาโคเยอะมากเลยนะครับการฝึก ต้นแบบของจาโคผมว่าเป็นเป็นลูกที่ดีนะครับอ่า ตรงนี้ตอนสองตอนสองถามจริงว่า บางทีผมก็เล่นไม่เหมือนนะ ผมก็ใส่เยอะเหมือนกันเล่น แต่ถ้าเล่นทั้งเพลงก็จะเป็นเอ่อ น่าจะใช่นะ
One, two, three, four.
เบิร์ดนะครับ ประมาณนี้ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์เปล่า <laughs> ก็ สมาชิกที่ถามมาผมก็แนะนำลูกนี้อาจจะในคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปเอ่อเป็นลูกของวงโอ้ยผมจำชื่อวงไม่ได้อะ ทีเนี้ย ว่า บางทีผมก็จะเล่นไม่เหมือนเหมือนเหมือนกับเอ่อเมื่อกี้ครับ เนี่ย อ่าผมจะชอบบล็อกตลอดแต่จริงของอาจารย์โคไม่น่าบล็อก เนี่ย อาจจะมีการกลดหลายลูก อันนี้ก็ได้เห็นไหมผมก็ apply แบบใช้เผื่อไปใช้เพลงอื่นนะครับงั้นแล้ววันนี้ก็ รูปแบบฝึกที่ขอมาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับที่ผมแนะนำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับก็ เพิ่งบอกมาเมื่อเมื่อสักสิบนาทีผมก็เอ้ยอันนี้ดีกว่าเพื่อเป็นการฝึกนะครับก็เลยแนะนำแล้วก็มีแท็บ ไว้ในเพจผมนะครับอ่ายังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับอ่าโอเคขอบคุณมากนะครับ